ครับ สวัสดีครับ MIRTH4x4 นะครับ วันนี้เราขอแนะนำโช้คอัพ 4 ตัวในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับ เป็นโช้คแบบ monotube นะครับ นอกจากนี้มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนด้วยนะครับ ราคาเพียงหมื่นเศษคุ้มค่าครับ กับโช้คอัพ Mono SS นะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับ คุ้มค่ามากๆกับยุคเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะครับ จ่ายเพียงหมื่นเศษๆนะครับ REVO Rocco ท่านจะ สามารถสัมผัสถึงความนุ่มนวลนะครับหนึบนิ่งขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงหมื่นเศษๆนะครับ ได้โช้คแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีโช้คอัพที่ออกแบบมาคุณสมบัติพิเศษก็คือระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ได้โช้คแบบ monotube ที่มีขนาดกระบอกใหญ่นะครับ แล้วก็มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนน ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับผมครับโช้คอัพ4ตัวเพียงหมื่นเศษๆที่เมิร์4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ นอกจากนี้นะครับโช้คอัพ Mono SS ตัวนี้นะครับ รับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับ เป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับ ที่มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนเพียงหมื่นเศษๆนะครับ สามารถทำให้รถกระบะ REVO Rocco นั่งนุ่มๆ สบายๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งนะครับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้หลายๆท่านนะครับ ถามหาโช้คราคาไม่แพงแต่คุณภาพถือว่าดีๆนะครับ ราคา ไม่แพงมากนะครับ เราขอแนะนำโช้คอัพ Mono SS นะครับในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับสำหรับรถกระบะทุกรุ่นนะครับ หรือรถ พวก PPV นะครับอย่างพวก Fortuner Ford Everest Isuzu Mu X นะครับโช้คอัพ Mono SS ในราคาเพียงหมื่นกว่าบาทนะครับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆ ก็สามารถสร้างความนุ่มนวลหนึบนิ่งได้นะครับ นี่คือตัวกระบะ REVO Rocco นะครับด้านหน้านะครับที่ติดตั้งโช้คอัพตัว Mono SS ด้านหน้านะครับ โช้คอัพตัวนี้เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันเป็นโช้คแบบ monotube กระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่นะครับ และนอกจากนี้ยังมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีดนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างด้านหน้าลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงจากเดิมได้เยอะนะครับ เพราะว่าโช้คอัพขนาดกระบอกใหญ่กว่าโช้คอัพเดิมๆที่ติดรถมา เป็นการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ให้ดีกว่าช่วงล่างเดิมๆที่มาจากโรงงาน หลายๆท่านอาจจะชอบช่วงล่างเดิมๆก็ได้นะครับ แต่หลายๆท่านที่ไม่ชอบเข้ามาอัปเกรดใหม่นะครับ ในราคาเพียงหมื่นเศษๆที่เมิร์4x4นะครับกับโช้คอัพ Mono SS เป็นโช้คแบบ monotube นะครับ ด้านหลังก็ติดตั้งโช้คอัพ Mono SS นะครับเป็นโช้คแบบแก๊สผสมมันเป็นโช้คแบบ monotube เช่นกันนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับว่าโช้คอัพ Mono SS จะกระบอกใหญ่นะครับ นะสังเกตนะครับสวยงามนะครับออกแบบดีไซน์นะครับมาสวยงามนะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโล นี่คือโช้คด้านหลังนะครับ Mono SS นะครับเป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันเป็นโช้คแบบ monotube มีวาล์วแปรผันตามสภาพถนนจ่ายเพียงหมื่นเศษเศษเท่านั้นเองนะครับ กระบะ REVO คันนี้นะครับมาที่เมอร์4x4นะครับเรามีการเซตแหนบนุ่มนะครับ การเซตแหนบนุ่มนะครับ สังเกตว่าปลายแหนบตัวบรรทุกตัวด้านล่างสุดนั้นนะครับ เราทำให้แหนบมีระยะหย่อนตัวลงได้เยอะนะครับ คือแหนบ 2 แผ่นบนนะครับ REVO Rocco ตัวใหม่มี 3 แผ่นนะครับ ก็ สังเกตดูนะครับ ปลายแหนบตัวล่างสุดนะครับ จะถ่างออกทำให้แหนบ 2 แผ่นบนนะครับ สามารถหย่อนตัวลงมาได้อิสระไม่มีแรงปะทะจากตัวแหนบบรรทุกตรงๆ อาการดีดเด้งก็จะลดลงนะครับ และเราได้โช้คอัพ Mono SS ที่มีวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมตัวแหนบอีกทีคอย support ตัวแหนบอีกทีนึง อาการสะเทือนอาการดีดเด้งก็จะลดลง อาการเหวี่ยงอาการโคลงก็จะลดลงนะครับ ว่าโช้คอัพแบบกระบอกลูกสูบใหญ่นะครับ มีวาล์วแปรผันนะครับ ก็สามารถ control ตัวแหนบด้านหลังได้ดีนะครับ นอกจากเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งนะครับ ยังเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งโช้คอัพ Mono SS ในราคาเพียงหมื่นเศษเศษกับยุคเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะครับ ท่านสามารถติดตั้งได้ที่เมื่อ 4x4 นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ใครๆก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงหมื่นเศษๆได้โช้คแบบ monotube นะครับ ได้โช้ค monotube ที่มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้รับประกัน 2 ปีถึง 50,000 กิโลคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายจริงๆนะครับหมื่นเศษเศษที่เมื่อ 4x4 โช้ค Mono SS 4 ตัวนะครับ กระบะ REVO Rocco กระบะวีโก้อีซูซุทุกรุ่นนะครับ ไตรตันนะทุกรุ่นนะครับฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ Wildtrak นะครับติดตั้งโช้ค Mono SS นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Fortuner Mitsubishi Pajero Sport Mu X Ford Everest นะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับมาที่เมิร์ด 4x4 นะครับเรามีชุดช่วงล่างโช้ค Mono SS ให้คุณได้เลือกนะครับได้โช้คอัพอย่างที่ผมบอกนะครับโช้คแบบ monotube นะครับ1มีวาล์วแปรผันตามสภาพถนน2นะครับท่านจะสัมผัสความนุ่มนวลหนึบนิ่งราคาเพียงหมื่นเศษเศษเท่านั้นเอง ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ 081 665 5685 ขอบคุณครับ